ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
มาเนี่ยทุกคนก็จะตื่นกันแต่เช้าไปทำบุญใส่บาตรกันนะครับไปที่วัดกันบ้างใส่บาตรหน้าบ้านกันบ้างเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ไทยเช่นเดียวกับที่วัดอรุณราชวรารามครับกรุงเทพมหานครก็มีการจัดกิจกรรมเช่นเดียวกันบรรยากาศล่าสุดที่นั่นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะให้คุณผู้ชมติดตามรายงานสดจากคุณบอลรัชตะในพื้นที่รายงานสดเข้ามาครับ
ครับคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศสงกรานต์ที่วัดอรุณราชวรารามนะครับซึ่งมีการจัดกิจกรรมสงกรานต์ขึ้นแต่ว่าปีนี้นั้นบรรยากาศไม่คึกคักเท่าไหร่จุดที่ผมยืนรายงานเนี่ยเป็นพื้นที่ชุมชนหลังวัดนะครับก็จะเห็นว่ามีประชาชนนั้นสวมเสื้อลายดอกตามเทศกาลแต่ว่าจุดนี้เนี่ยโดยปกติแล้วจะมีการเล่นน้ำสงกรานต์กันแต่ว่าครั้งนี้ก็เงียบเหงาเนื่องจากว่ามีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ ที่วัดอรุณราชวรารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครจัดกิจกรรมตักบาตรสรงน้ำพระและก่อเจดีย์ทรายนะครับพบมีประชาชนร่วมกิจกรรมบางตาโดยมีเพียงนักท่องเที่ยวเล็กน้อยแวะเวียนเข้ามาถ่ายรูปนะครับนางจันชวีแสงสีแม่ค้าให้นักท่องเที่ยวเช่าชุดไทยถ่ายรูปก็เปิดเผยนะครับว่าสงกรานต์ปีนี้กับปีที่แล้วบรรยากาศไม่แตกต่างกันมากเพราะว่ามีสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดจึงทำให้ประชาชนไม่คึกคักในการเข้าร่วมทำกิจกรรมกับวัด ซึ่งหากย้อนกลับไปช่วงที่ไม่มีโควิด สิบเก้า เศรษฐกิจค้าขายภายในวัดจะเนืองแน่นไปด้วยร้านค้าและเต็มไปด้วยผู้คนที่มาเที่ยววันสงกรานต์จึงทำให้บรรยากาศดูซบเซาและส่งผลถึงการทำมาหากินของแม่ค้าครับ
แตกต่างกันเยอะเลยค่ะเพราะปกตินี่ประเพณีสงกรานต์นั้นเนาะหน้าวัดก็จะมีการแห่ ก็คือจะมีขบวนแห่หลายหลายวัดที่เขตจะนำมารวมกันแล้วก็จะมันจะเป็นขบวนใหญ่มาก แต่ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยคือเงียบไปเลยเมื่อวานข้างนอกก็มีแค่ แห่พระ เออขบวนเล็กๆในในวัดอรุณนี่ปกติจะจัดงานใหญ่มากก็คือว่าจะมีร้านค้าเนี่ยจริงๆปกติในร้านค้าจะต้องเต็มแล้วทั้งหน้ายักษ์ทั้งอะไรเนี่ยจะมีงาน เพราะว่าปีที่แล้วเราก็ไม่มีจัดเนาะโควิดเราก็ไม่ได้เข้าวัดมา ก็กลัวอย่างคือคือกลัวกลัวจะเงียบไปเลย ใช่เพราะมันเป็นเทศกาลลูกสาวจะถามอยู่แม่สงกรานต์ยังบอกสงกรานต์แล้วแต่เขาไม่มีใครเล่นหรอกลูก
ส่วนที่ชุมชนปรกอรุณนะครับบริเวณหลังวัดอรุณมีการจัดพิธีสงฆ์สวดมนต์ให้พรและรดน้ำเสริมรดน้ำมนต์นะครับเสริมสิริมงคลซึ่งปีนี้เนี่ยมีเพียงชาวบ้านในชุมชนร่วมพิธีเท่านั้นนายฉัตรชัยทองสวัสดิ์ประธานชุมชนปรกอรุณยอมรับนะครับว่าจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้กิจกรรมของสงกรานต์ในชุมชนไม่คึกคักเพราะแต่เดิมเนี่ยจะมีลูกหลานที่ไปอาศัยอยู่ที่อื่นนั้นกลับมาทำกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หรือแม้แต่มีนักท่องเที่ยวมาร่วมกิจกรรมซึ่งปีนี้ก็จัดงานกันเองเฉพาะผู้สูงอายุในชุมชนนะครับ โดยวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมสำคัญก็คือพิธีแห่เสือกบาลรอบชุมชนตามความเชื่อโบราณซึ่งเป็นการจัดเครื่องเซ่นไหว้สัมภเวสีเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทุกช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับ
ถามว่าปีนี้แตกต่างกับทุกปีไหมเพราะปีนี้เราต้องระมัดระวังเรื่องเอ่อการเอ่อมาร่วมกันทำกิจกรรมไม่ต้องใช้น้ำเราจะมีน้ำปรุงแจกเป็นขวดๆเลย ไม่ไม่ไม่ต้องเตรียมน้ำอะไรมามากมายเป็นน้ำปรุงเจ้าคุณเนี่ยที่เราเตรียมไว้ตรงนี้ครับ
ก็คือเป็นแบบวิถีใหม่ด้วยใช่ไหม
แจกให้เลย เป็นวิถีใหม่ด้วย
ก็เราก็มีการปรับตัวให้เข้ากับประเพณี
ไม่ต้อง ใช่ใช่ฮะแต่ประเพณีที่เนี่ยมัน สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโลกหา เมื่อเจ็ดสิบกว่าปีอะ ชาววัดอรุณ เอาทางคณะกรรมการผู้ใหญ่อาวุโสเนี่ย เป็นที่พึ่งก็ทำพิธีเลี้ยงพระมันไปตรงกับสงกรานต์พอดีเลยแล้วก็ทำสืบทอดกันมา
สำหรับกิจกรรมสงกรานต์ปีนี้นะครับทุกคนต่างปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยมีการจัดจุดคัดกรองบริเวณพื้นที่ทางเข้านะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนจากการตักน้ำส่งน้ำพระเป็นการนำน้ำที่บรรจุขวดเนี่ยแจกให้กับทุกคนเพื่อลดการสัมผัสหรือนำมือจุ่มลงน้ำในขันด้วยนะครับซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมแบบวิถีใหม่หรือว่า New Normal นั่นเองครับคุณผู้ชมครับสงกรานต์ปีนี้เฉพาะผมเองที่เป็นผู้สื่อข่าวเนี่ยถ้ายืนรายงานแบบนี้จะต้องเปียกแล้วนะฮะเพราะว่า ทุกคนก็จะเล่นน้ำสงกรานต์แต่ว่าบรรยากาศนั้นแตกต่างออกไปจากทุกปีเนื่องจากว่าในระยะนี้มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังไงแล้วก็ฝากทุกคนนั้นปฏิบัติตามมาตรการของทางภาครัฐนะครับในการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า และขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะครับนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่วัดอรุณราชวรารามครับรัชตะไทยตระกูลพาณิชย์รายงานสดจากวัดอรุณราชวรารามครับ
ครับขอบคุณนะครับคุณบอลรัชตะนะฮะก็ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ขอบคุณการรายงานสดเมื่อสักครู่จาก เอส ห้า จี ด้วยนะฮะ
ค่ะ
New Normal ทุกอย่างเลยนะบรรยากาศ
อืมเราก็ต้องปรับตัวเข้าสู่วิถีใหม่
ใช่ครับ
อาจจะเศร้ากันหน่อยปีนี้
ครับ
แต่ต้องร่วมมือกันปีหน้าจะได้กลับมาเล่นสงกรานต์สักทีนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ